ようやく見つけたんだよ。愛を殺すように指示した人間を。
こんなのやらせるわけないでしょ。
本気でけしかけろ。
私は B 小町を卒業します。あいつに復讐するのは私じゃなきゃ絶対ダメなんだよ。
君は自分の手を汚すつもりでしょ。
ただ殺すだけで済ませるつもりはない。もう止まれないんだよ。
Oshi no Ko The Final Act。
สวัสดีครับรีวิว Oshi no Ko เกิดใหม่เป็นลูกโอชิฉบับ live action นะครับต่อเป็นอนิเมะนี่ผมชอบมาก อันนี้เป็นอนิเมะที่ผมอนิเมะหนึ่งในดวงใจผมเลยอะถ้าใคร ตามช่องมาจะเห็นผมรีวิวทุกซีซั่นนะทำคลิปเกี่ยวกับ Oshi no Ko เนี่ยเยอะมากนะครับ แล้วก็ผมเคยพูดไว้ว่าเป็นอนิเมะที่ผมชอบลงมาลองจาก Attack on Titan เลยนะ ซึ่งแน่นอนมีฉบับ live action แบบนี้ก็ต้องไปดูอยู่แล้ว เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ ก็เตือนไว้ก่อนเลยว่าคลิปนี้มี spoil นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ใครที่ ตามแต่อนิเมะ ผมแนะนำว่าไม่ควรดู Live Action นี้นะ อาจจะรอค่อยดูลงสตรีมมิ่งอะไรก็ตามนะ แต่ถ้าคนอ่านมังงะเนี่ย แล้วอ่านมังงะจบแล้วอ่ะ ดูได้ไม่มีปัญหานะ เพราะว่า ชื่อก็บอกอยู่บทสุดท้าย คือมัน spoil มังงะตอนสุดท้ายเลยนะครับ มันทำเป็นภาพยนตร์มันก็จะเล่าให้ รวบรัดกระชับมากขึ้นใน 2 ชั่วโมง 9 นาทีนะ ความยาวถ้าจำไม่ผิด ซึ่งผมก็คิดอยู่นะว่า โอ้โห เป็นมังงะก็ยาวตั้งกี่เล่มมา 16 เล่มป่ะ ถ้าจำไม่ผิด มีตั้งกี่ตอน ส่วนตอนเป็นเมะก็เมะยังฉายไม่จบนะ ตอนนี้เพิ่งผ่านไปแค่ 2 ซีซั่นเอง ซีซั่น 3 ก็มาปีหน้านุ่น เว้นปีนี้ไว้ปีหนึ่งนะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะตัดอะไรออกไปบ้าง แต่ว่าพอไปดูเนี่ย อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว คือมันเริ่มมาตอนแรกนะ มันเริ่มมาตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่เนี่ยยังเป็นคุณหมอโกโร่ยังเป็นมีซารินะจังนอนป่วยอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็โอชิไอเหมือนในอนิเมะเลย อันนี้ก็คงไม่ต้องพูดถึงมาก แต่พอถึงตอนที่ไอโดนแทงตายเนี่ย อันนี้พูดได้นะบอกแล้วว่า spoil แล้วก็อันนี้ ในอนิเมะมันใครๆก็เคยดูหมดแล้วแหละ เขาใช้ภาพแบบเหตุการณ์ทั้งหมดหลังจากนั้นรวมๆบู๊เล่าๆแล้วก็ข้ามมาเนี่ยช่วง ท้ายๆเลยถ้าให้เราก็เป็นช่วงท้ายของมังงะเลยนะ ซึ่งผม พอผมเห็นแบบนี้ผมนึกออกแล้ว ผมเคยเห็น ว่าฉบับ live action เนี่ย จริงๆมันลงฉายใน Prime Video หรืออะไรสักอย่างป่ะ แล้ว ผมคิดว่า มันเอาอันนั้นน่ะมาฉายในโรงภาพยนตร์แล้วเพิ่งเข้าไทย แต่ตอนนี้ผมเข้าใจแล้ว แสดงว่าตอนนั้นน่ะ มันฉาย ตอนทั้งหมดเนี้ย ใน Live Action ที่ลงเป็นตอนๆใน Prime Video ไปแล้ว แต่อันนี้มาทำเป็นหนังใหญ่เข้าฉายลงภาพยนตร์ ตอนที่ลงสตรีมมิ่งเดาว่ามันน่าจะ ตัดจบแค่ช่วงก่อนเริ่มครึ่งหลังของ ภาพยนตร์ที่ฉายในโรงเนี้ยและไอ้ฉากที่ใครดูแล้วก็จะเห็นกันแหละมันจะเป็นฉากรวมๆแล้วก็แบบมีเสียงพูดมีอะไรแยะทุกฉากบางอันก็จะเป็นในอนิเมะเราก็เห็นแล้วบ้างนะ ตัดไปผมเดาว่าอันนั้นน่ะมันคืออันที่ฉายลงในสตรีมมิ่งเป็นตอนๆเนี่ยอันนี้ผมเดานะซึ่งผมคิดว่าถูกอ่ะผมคิดว่าเดาถูกแน่นอนไอ้ที่ลงฉายตอนนั้นน่ะมันคือฉายพวกนั้นแล้วพอมันเป็นหนังใหญ่มันก็เอาช่วงต้นมา ฉาย ซ้ำอีกรอบแต่ว่าพอหลังจากไอตายแล้วก็ข้ามไปรูบี้อควาโตตัดตอนตั้งวงบีโคเมจิออกตัดตอนแสดงละครเวทีออกอะไรเงี้ยแล้วก็ข้ามไปตอนบทสุดท้ายเลยถึงได้ตั้งชื่อว่าบทสุดท้ายนะ โอเคก็ทีนี้เข้าสู่เนื้อหา รีวิวพูดความรู้สึกที่ได้ ดูฉบับ live action ก็ต้องบอกว่าไม่ได้ผิดหวังอะไรมากนะถือว่าดูแล้วอินตามน้ำตาไหลตามอยู่เหมือนตอนดูอนิเมะเลยดูอนิเมะนี่ผมชอบมากผมอินกับทุกฉากอยู่แล้วนะ มีทั้งสดใสแล้วก็มีทั้ง ฉากที่ทำให้ดิ่งดราม่าเนี่ยตอนไอตายก็ยังทำให้เรา ก็ผมสำหรับผมไม่ถึงกับร้องนะไม่ถึงกับร้องตอนอนิเมะเนี่ย ซึ้งมากอันนี้ผมไม่ได้ร้องมากขนาดนั้นด้วยความที่เราดูอนิเมะมาแล้วไง เรารู้อยู่แล้วมันต้องเกิดขึ้น ก็ซึ้งตามอยู่ก็มีน้ำตาคลอน้ำตาซึมบ้างเล็กน้อยนะแต่ว่าถามว่ามีติไหมก็คงมีบ้างแหละการแสดงผมว่าไม่ถึงอะ แบบไม่ใช่การแสดงเดียวแต่ว่าผมว่า งานสร้างอะ production อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามัน ทำไม่ถึงเท่าอนิเมะอะ พอมาเป็นคนแสดงแล้วนักแสดงอะพวกตัวประกอบพวกอะไรอย่างเงี้ยไอ้ stalker ที่มาตามฆ่าอย่างเงี้ยไอ้ตอนแทงตอนอะไรคือผมไม่รู้ดิคือดูแล้วมันรู้สึกขัดนะรู้สึกไม่ค่อย real เท่าไหร่ ก็เลยจะมีอยู่บ้างนะสำหรับผมนิดหน่อยแต่ถามว่าแย่อะไรไหมก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะไอ้พวกอนิเมะเนี่ยส่วนใหญ่พอมาทำเป็น live action เนี่ยมันจะ ไม่ค่อยปังใช่ไหมอย่างที่หลายคนอาจจะรู้กัน ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่แต่ก็มีบางเรื่องที่ได้อยู่ซึ่งตรงนี้ผมว่าไม่ขี้เหร่เลยผมว่าโอเคใช้ได้แต่ยังไงก็ตามดูอนิเมะดีกว่าจบนั่นแหละส่วนการ cast นักแสดงก็ โอเคแหละแต่ก็ไม่ได้โดนใจไม่ได้ถูกใจเรามากอะไรขนาดนั้นเนาะคือการที่จะ หานักแสดง ที่เป็นคนแสดงเนี่ยให้หน้าตาเหมือนในการ์ตูนมันเป็นเรื่องที่ยากมากอยู่แล้วแล้วก็โดยเฉพาะตัวละครที่ผมชอบอะเมมโจ ถ้าใคร ดูที่ผมรีวิวเวอร์ชันอนิเมะอะผมอวยเมมโจมากๆ อันนี้ main หลักผมเลยผมชอบมากๆเลยรักมากๆด้วยแต่ว่า พอมาเป็น live action เนี่ย จากตัวละครโปรดผมที่รักมากๆเนี่ยน้องแมวน้อยตะมุตะมิน่ารัก ถึงจะอายุเยอะแล้วก็ตามนะ แกงนิดนึง แต่ หลายท่านคือผมไม่ชอบอ่ะ ผมไม่ชอบเมมโจะอ่ะ คือรู้สึกไม่ค่อยได้เท่าไหร่รูบี้นี่พอโอเคแต่ว่า ไม่หลงอ่ะไม่รู้สึกหลงเหมือนในอนิเมะไอโอเคไอได้อยู่ผมว่าหน้าตาก็น่ารักแต่ว่า ในอนิเมะอ่ะมันจะปูมาว่าให้ไออ่ะเป็นคนที่พิเศษมากๆหน้าตาน่ารักเกิดมามีพรสวรรค์แบบ perfect สุดๆแถมมี star eye ดวงดาวเป็น ดวงตาเป็นรูปดาวใช่ไหม นี่อีกจุดหนึ่งขอพูดขอแวะนิดนึง คือ ตาดาวเนี่ยดวงตาที่เป็นดาวไม่มีเลยโฮชิโนะอ่ะทั้งไอทั้งอาควาทั้งรูบี้ซึ่งมันเป็นไอคอนหลักของเรื่องเลยนะไอดวงตาดาวเนี่ยแต่ ถือว่าเข้าใจได้ว่าทำไม เพราะว่า มันคงจะดูแปลกมันจะเป็นการใส่คอนแทคเลนส์มันจะเป็นการคอสเพย์อันเนี้ยถ้าเพื่อความ real เพื่อความสมจริง มันก็ต้องอย่างนี้แหละคนบ้าอะไรแม่งจะมี ตาเป็นรูปดาวอ่ะเขาก็อาจจะคิดแบบนั้นอันนี้ก็เข้าใจได้โอเคไม่เป็นไรแต่ก็แค่รู้สึกว่าไอคอนหลักของเรื่องมันหายไป ก็ไม่รู้คนอื่นคิดยังไงเหมือนกันนะเพราะว่ายังไม่ได้อ่านไม่ได้ฟัง ความเห็นจากคนอื่นเลยนะสำหรับ live action อนิเมะเรื่องนี้ แล้วก็ผมรู้สึกว่าไม่ได้ พิเศษอะไรขนาดนั้นสำหรับไออะนะคือน่าถามว่าน่ารักไหมน่ารักนะถือว่าผมชอบเลยแหละแต่ว่า มันก็ไม่ได้ดูแบบเลิศเลอ perfect โดดเด่นกว่าคนอื่นอะไรขนาดนั้นเหมือนในอนิเมะที่อวยเอาไว้ในมังงะที่อวยเอาไว้อย่างเงี้ยนะ มันก็เลยอาจจะดูแบบแย้งๆแต่โอเคเราเข้าใจได้เรื่องพวกนี้ ความเป็นจริงอะการจะหาคน มาเด่นกว่าคนอื่นขนาดนั้นอะมันอาจจะดูแบบ แปลกๆมาหน่อยเนาะแล้วคือยังไงจะหาให้คนอื่นในวงหน้าตาธรรมดาหน้าตาแบบด้อยกว่าอย่างเงี้ยหรอมันก็ ความรู้สึกของนักแสดงอะมันก็ <laughs> นั่นแหละคงเข้าใจกันเนาะคือผมว่าผมเข้าใจในข้อนี้ได้นะอันนี้ก็ คิดกว้างๆอยู่เพราะงั้นถ้าตัดเรื่องพวกนี้ออกไปอ่ะซึ่งเป็นเรื่องที่ อาจจะติดใจเรานิดนึงแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เราเข้าใจได้ ก็เลยสามารถทำให้เราโอเคกับ Oshi no Ko ฉบับ live action ได้เลย สำหรับผม แต่ทีนี้มาถึงคนเดียวเลยคนเดียวที่ชอบมากๆได้มากๆคือคานะ อาริมะคานะ หลงรักเลยอ่ะ ในอนิเมะเนี่ย เมมโจะที่หนึ่งในใจ แต่ถ้าฉบับ live action ขอเป็นน้องคานะเลย น้องคานะโคตรชอบ หน้าตาน่ารักมาก เดี๋ยวต้องไป หาวาร์ปนักแสดงแล้วเดี๋ยวต้อง follow IG ไม่ได้พลาดไม่ได้ ชอบมากๆโดนใจโดนใจจัดๆเลยน้องคานะเนี่ย พูดถึงคานะลืมไปเลย นี่แหละล่าสุดผมก็เพิ่ง สั่ง figure มาเนี่ย ยังไม่ได้ทันได้แกะเดี๋ยวแกะตรงนี้แหละอะ อ่ะนี่คอลเลคชันนี้ผมได้เมมโจกับรูบี้มาแล้วนะอันนี้คานะมาครบ3คนแล้ว อ่ะเดี๋ยวแกะออกมาตรงนี้เลยก็ได้แม่งมาส่งหลายวันแล้วยังไม่ได้แกะสักทีอ่ะนี่น้องคานะน้องคานะ คานะจังคานะจังอ่ะ <laughs> เอาออกมาเลยไหนๆก็ไหนๆละ ไม่แสงมันสะท้อนเอ้ยแสงมันจ้าจังวะ โอเคพอนั่งตรงนี้เลย น้องคานะชอบมากนี่คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผม ชุ่มชื่นหัวใจในการที่ดู live action เรื่องนี้ นั่งอยู่ในโรง ผมอมยิ้มตลอดเลย อมยิ้มเพราะน้องคานะเนี่ยน้องคานะออกมากี่ฉากกี่ฉากดูแล้วแบบ โคตรอินอะอินกับคานะมากเลยอะผมรู้ว่าบางทีผมเสียอาการเลยนะเสียอาการกับคานะเนี่ย ตอนขึ้นคอนเสิร์ต ไอ้ stage อำลาเพราะว่าคานะเนี่ยออกจากวงใช่ไหมตอนท้ายเหมือนในมังงะเลยมังงะตอนท้ายคานะก็จะออกนะซึ่งเนี่ย live action ตอนที่คณะไปประกาศจบการศึกษาจากวงไอดอลบีโคเมจิแล้วก็ขึ้น stage อำลาร้องเพลงเนี่ยเพลงบนเวทีเนี่ยกำลังร้องแล้วก็เต้นเต้นกัน คณะ เปล่งประกายมากเลย ผมดูแล้วแบบ ผมนึกถึงตอนที่ผม เป็นโอตะ BNK นะนี้เผื่อใครไม่รู้ ย้อนไปดูช่วงแรกๆของช่องได้อะเมื่อ 4-5 ปีก่อนนะผม ลงคลิป BNK เยอะมากตอนสมัยผมยังไม่โอตะอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เลิกตามมานะ แล้วผมไปทุกคอนเสิร์ตไปทุกงานไปแทบทุกงานจริงๆไปแทบทุกงานจับมือไปบ่อยมาก แล้วแบบนึกถึงเลยอ่ะอันนี้มันเป็นคนจริงๆไงมันก็จะรู้สึกแบบรู้สึกเหมือนดูเหมือนเรากำลังดูคอนเสิร์ตมากกว่าในอนิเมะอ่ะแล้วผมดูแบบผมเสียการมากบางทีผมบิดเลยนะกับน้องคานะผมดูผมแบบอย่างนี้นะ เอ้ย ใครจำได้ไหมในอนิเมะซีซั่น2อ่ะ อาคาเนะอ่ะจะชอบคานะมากใช่ไหมเป็นแฟนคลับคานะเลยอ่ะ แล้วอาคาเนะอ่ะมันจะมีอยู่ตอนนึงแบบคลั่งรักคานะอ่ะเราบอกว่า คานะจัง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 อย่างเงี้ยผมนึกถึงอันนั้นเลยผมนึกถึงฉากนั้นเลยเพราะผมอ่ะกำลังอารมณ์เดียวกับอาคาเนะตอนนั้นอ่ะผมแบบ คานะจังคานะจังคานะจัง <laughs> คลั่งรักมากๆคลิปนี้ขออวยน้องคานะ เป็นหลักเลยอ่ะ <laughs> เรียกว่าอาจจะรีวิวครึ่งคลิปอวยน้องคานะครึ่งคลิปเลยเนี่ย น่ารักมากจริงๆต้องไม่รู้จริงๆนะคนแสดงชื่ออะไรแต่เดี๋ยวต่อไปนี้ผมจะติดตามเขาแล้วก็เพลงโคตรเพราะชื่อ Shining Song ใช่ไหมเพลงติดหูเฉยเลยอะซึ่งเพลงนี้ไม่มีในอนิเมะนะยังไม่มีตอนนี้ยังไม่มีแต่ว่าไม่รู้ว่า ตอนช่วงท้ายๆแล้วจะมีหรือเปล่าแต่อยากให้มีเวอร์ชันเมะด้วย เพลงนี้เพราะว่าชอบมาก กลายเป็นเพลงที่ชอบมากๆเลยอะผมมาฟังเพลงของ Oshi no Ko แทบทุกเพลงเลยนะไม่ใช่แค่เพลงเปิดเพลงปิด ชั้น1ชั้น2ผมฟังเพลง ในการ์ตูนด้วยเป็นเพลงของบีโคเมจิเนี่ยไอ ไซวาบี ขอโทษจริงคือออกเสียงไม่ถูกอ่ะคือมันต้องร้องเพลงอ่ะมันต้องแบบ ไซวาบี <laughs> แต่ว่าจะให้พูดช้าๆอ่ะมันไม่ได้แต่ว่ามันแปลว่าสัญลักษณ์คือ B นั่นแหละ เพลงนี้เป็น iconic ของ บีโคมาจิเลยเนาะตาทีเลน Pop Into อะไรอย่างเงี้ย คือผมฟังมากฟังแทบทั้งอัลบั้มของบีโคมาจิอ่ะ แต่เพลงนี้น่าจะเฉพาะไลฟ์ชั่นซึ่งก็เพิ่งมาฟังครั้งแรกในโรงนี่แหละแล้วชอบมาก ชอบมากๆเลยแถมตอนท้ายเครดิตก็มีปิดด้วยเพลงนี้อีกฟังเรียกได้ว่าฟังทั้งเพลงเลยอ่ะตอนท้ายเหมือนเป็นมิวสิกวิดีโอเลยอ่ะ <laughs> เป็น MV เลยแหละผมก็นั่งดูยันจบเลยนะแต่ทั้งโรงอ่ะจะมีอยู่ประมาณน่าจะประมาณ10คนมั้งในโรงอ่ะซึ่งคนมาดูอ่ะผมว่าส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นแฟนอนิเมะเรื่องนี้อยู่แล้วแต่ผมแปลกใจว่าทำไมโรงผมเขาไม่นั่งดูกันอ่ะ มีผมอะนั่งดูจนจบอยู่คนเดียวอ่ะไอตอนท้ายขึ้นเครดิตแล้วเป็นเพลงเนี้ยแต่มันก็มีมันไม่ใช่แค่เพลงเดียวมันมีภาพมันเหมือน MV อ่ะอย่างที่ผมบอกอ่ะแต่ว่าคนอื่นเขาเดินออกไปหมดเลยอ่ะเขาเป็นแฟนเมะเรื่องนี้จริงป่ะเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะก็แหละตามนั้นชอบมากเพลง Shining Song เดี๋ยวต่อไปนี้ต้องเพิ่มลงในอัลบั้มโปรดแล้ว <laughs> เดี๋ยวฟังทุกวันแน่คราวนี้โอเคแล้วก็เมื่อกี้มีพูดถึงอาคาเนะไปก็ขอพูดถึงอันนี้แล้วกันส่วนอาคาเนะเนี่ย ก็เฉยๆเหมือนกันเลย แต่ว่า อาคาเนะคืออาคาเนะ คืออาคาเนะเลย เห็นแล้วนึกถึงในอนิเมะเลยที่ดูอนิเมะมารูบี้เนี่ยไม่รู้รูบี้ผมเฉยๆนะคือน่ารักนะก็แบบเป็นรูบี้แหละแต่ว่าผมไม่ค่อยสัมผัสได้ขนาดอาคาเนะอ่ะอาคาเนะเนี่ย โดนเส้นเลยอ่ะจับได้เลยว่าเป็นอาคาเนะแต่ว่า เรื่องความเหมือนรูปลักษณ์ภายนอกอ่ะอันนี้ยังไม่ได้เท่าไหร่นะแต่ก็โอเคมีใครอีกผู้กำกับเนี่ยได้เลยโคตรเหมือน <laughs> ผู้กำกับไม่แน่ใจนะว่าเขาชื่ออะไรนะไม่ใช่ผู้กำกับเรื่องนี้นะหมายถึงไอ้คนที่เป็นผู้กำกับไอ้ตัวละครเนี่ยผู้กำกับ ที่คอยดูแลอาควาเนี่ย อันนี้โคตรเหมือนในเมะอ่ะ <laughs> คนนี้ได้มากแคสตรงมาก ประธานนี่ไม่ตรงนะประธานไซโตะอ่ะ อิชิโกะใช่ไหมเขาชื่ออิชิโกะใช่ไหมคนไอในเมะนี่เป็นหนุ่มแว่น ผมทองเนาะ แต่ว่าอันนี้มาเป็นตะแก่เลยอะตะแก่นะ เป็นทรงป๋าทรงป๋าทรงเสียเลยก็ ถือว่าดีคนละแบบแต่ผมรู้สึกชอบคนนี้มากกว่าว่ะดูมีแบบบารมีดูยังไงกว่าไม่รู้ ไอคนนั้นมันเหมือน คนในเมะอะนะคนในเมะมันเหมือนอารมณ์เหมือนบอดี้การ์ดเหมือนอะไรไม่รู้แต่คนเนี้ย ดูทรงแล้วเหมือนแบบ เป็นคนใหญ่คนโตเป็นหัวหน้าบริษัท มันดูบารมีกว่าสำหรับไลชั่นผมชอบคนนี้มากกว่านะถึงจะคนละลุคกับในเมะเลยก็เถอะ แล้วก็เมียเขาอ่ะ อันนี้ประธานไซโตะมิยาโกะคุณมิยาโกะนี่ชอบมากๆ ใครที่ฟังผมรีวิวซีซั่นหนึ่งคือ ผมก็อวยมิยาโกะมากๆเหมือนกัน เบิ่มๆด้วยนะฮะ แต่ว่าอันนี้ไม่เหมือนนะผมก็ไม่ได้ยาวเท่า ลุคก็ดูไม่ได้เหมือนขนาดนั้นแต่ว่าโอเค ถือว่าสวยชอบกันไปในคนละสไตล์ เป็นแบบ คนผู้หญิงที่แบบมีความเป็นผู้ใหญ่อะ เป็นสาวใหญ่อะสวยมากสวยมากชอบยังคงชอบอยู่ไซโตะถึงแม้ว่าลุคอาจจะไม่ได้เหมือนในเมะขนาดนั้นนะสำหรับ ประธานมิยาโกะ แต่ก็ถูกใจกันไปในคนละแบบจะต่างจาก รูบี้เมมโจอย่างนี้มากคือพวกนั้นเรียกว่า ผมไม่ได้มีความชอบเลยอ่ะ อาคาเนะอย่างเงี้ยเป็นแฟชั่นเราไม่ชอบอ่ะ น้องคณะนี่แหละ ที่สุดละ ทั้งลุคเหมือนทั้งโหหน้าตาน่ารักสุดๆถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้แดงนะ ลืมพูดอีกคนนึงอาควาพระเอกของเรื่องลืมพูดได้ไงอาควานี่เฉยๆอยู่แล้วไม่ชอบอ่ะแล้วก็จริงๆผมไม่ชอบอาควาตั้งแต่ในเมะอยู่แล้วนะอาควาเอาจริงมันเหี้ย คือไม่ใช่ว่ามันเหี้ยแบบเลวร้ายอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่าผม รำคาญมันแม่งผู้หญิงเขารักมันตั้งกี่คนแต่แม่งก็ เอาแต่หลอกหวังผลประโยชน์เท่านั้นคิดแต่เรื่องจะแก้แค้นแต่พูดถึงก็สมควรให้แค้นจริงอ่ะไอพ่อควานี่แม่งเหี้ยมากพ่อควารูบี้เนี่ยในอนิเมะยังไม่ออกเต็มๆนะ แต่ว่าผมอ่านมังงะแล้ว ขอด่าหน่อยให้ผมด่าแม่งได้24ชั่วโมงผมก็ด่าได้อ่ะ เป็นคนที่เป็นตัวละครที่เหี้ยที่สุดในโลกที่ผมเกิดมาแล้วเจอแล้วอ่ะ จริงๆนะไม่ได้พูดเวอร์เลยผมไม่เคยดูหนังเรื่องไหนแล้วผมเกลียด ไอตัวห่าที่ไหนเท่านี้เลย เพราะงั้นเราจะไปพูดให้เสียเวลาดีกว่านะไอพ่อความช่างแม่งมันเถอะคนความคิดป่วยโรคจิตผมเกลียดแม่งมากกว่าไอ้ stalker ที่ฆ่าไออีกอะโอเคแล้วก็มีอะไรอีกก็น่าจะหมดแล้วแหละรวมๆคิดไม่ออกแล้วประเด็นที่จะพูดอ่ะพากย์ไทยขอพูดเลยพากย์ไทยไอใช้เสียงพากย์เดียวกับเมะเลยนะครับ พี่นับบุญขวัญกมล คนนี้นักพากย์หญิงที่ผมชอบมากเลยชอบเขาทุกเสียงทุกบทบาทเลยอ่ะเพราะอันนี้แหละ <laughs> พอพากย์ไทยแล้วมันเป็นเสียงเดียวกันอะไออ่ะก็เลยแบบทำให้ผมรู้สึกว่าไอเป็นไอได้ นี่เหตุผลหนึ่งเลยตัวช่วยได้เลยระดับหนึ่งอาควาก็คนพากย์เดียวกันนะกับเนเมะเป๊ะๆเลย รูบี้เนี่ย ไม่แน่ใจอ่ะแต่ผมคิดว่าไม่ใช่ไม่น่าใช่พี่บีม เซนเซอ่ะ ในเมะจะเป็นพี่บีมใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นนักพากย์อีกคนหนึ่งผมไม่รู้ชื่อเขาแต่ว่าผมได้ยินเสียงเขาบ่อยอยู่คนเนี้ยส่วนเมมโจนี่ไม่รู้เลยอ่ะเมมโจไม่รู้เป็นเสียงนักพากย์คนไหนแต่ว่าผมคิดว่าไม่ใช่พี่แป้งเมมโจอ่ะในการ์ตูนจะเป็นพี่แป้งใช่ไหมพี่แป้งซีบิงซีแต่ว่า live action น่ะ ดูเหมือนจะไม่ใช่พี่แป้งอ่ะแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่คิดว่าไม่ใช่อ่ะ <laughs> บอกไม่ถูกเหมือนกันอ่ะอันนี้ใครรู้ก็บอกได้นะว่าใช่หรือไม่ใช่ ส่วนคณะก็มีความคล้ายอยู่คณะคิดว่าอาจจะเป็นไปได้ หลายบาทภาคหลายบาทเขาก็จะเป็น VTuber นะผมก็ติดตามเขาอยู่เหมือนกันแต่ฉบับ live action นี่ไม่แน่ใจเลยใครเป็นแฟนหลายบาทก็คอมเมนต์บอกได้นะว่าใช่เขาไหมนะแต่เดี๋ยวคงต้องลองถามเขาดูแล้วแหละ โอเคแต่ที่รู้คณะน่ารักมากนะเสียดายน่าจะมีบทเยอะกว่านี้แต่ยังบ้าแหละคือช่วงท้ายๆแล้วอะช่วงท้ายๆคณะกับคนอื่นมันไม่ค่อยมีบทเท่าไหร่แล้วแหละ คือหลังๆมันจะมาเน้นที่เรื่องของรูบี้กับอควาเนาะ กับไอพ่อนี่แหละ อ่ะโอเคให้คะแนนเลย9เต็ม10 9เต็ม10ไปเลย อาจจะให้คณะสักครึ่งนึงเลยก็ได้นะเนี่ย <laughs> ไอ้9คะแนนเนี่ยบอกแล้วคลิปนี้อวยคณะสุดๆ ก็นั่นแหละดูได้อยู่แล้วไม่แย่อะไร ผมยืนยันเสียงหนึ่งเลยว่าไม่ได้แย่อะไรสามารถดูได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้อินเท่ากับดูอนิเมะหรอกแต่ว่าถ้าใครเป็นแฟนอนิเมะอ่ะยังไงต้องชอบอยู่แล้วเนื้อเรื่องเนื้อหามันทุกอย่างเรารู้เราจะอินไง แต่ถ้าแบบใครที่ไม่ใช่แฟนอนิเมะอย่างเงี้ยแบบเอ้ยเห็นมันเป็น หนังเรื่องนี้น่าสนใจดีแล้วเข้าไปดูอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่รู้เขาเหมือนกันนะว่าเขาจะชอบไหมแต่ถ้าใครเป็นแฟนอนิเมะผมเชื่อว่า จะชอบได้ระดับหนึ่ง แต่จะพอใจมากขนาดนั้นไหมก็ต้องอยู่ที่แล้วแต่คนแล้วแหละนะแต่รวมๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ รอซีซั่น3มา ปีหน้านุ่นเดี๋ยวเราก็คงได้กลับมาทำคลิปรีวิว Oshi no Ko กันอีกครั้งหนึ่งอย่าลืมเพลง Shining Song ไปหาฟังกันด้วย เป็นเพลงดีมีคุณภาพมากชอบมากๆอ่ะโคตรชอบเลยเพลงนี้ เพลงนี้อาจจะเป็นตัวบวกคะแนนของหนังเลยก็ได้นะสำหรับผมอ่ะโอเคครับก็รวมๆก็น่าจะประมาณนี้แหละนะฝากกดไลค์ Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับเมื่อเช้าก็เพิ่งทำคลิป reaction ตัวอย่างหนัง Jurassic World กับ Zootopia ไปนะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
さあ始めるよ。これは未来へ続いていく。 Shining。